ตำบักฮุงอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ มาเด้อมาเด้อวันนี้เป็นตำธรรมดาค่ะ มากินกับบักหอย หอยเดื่อ มีผู้ใดเคยกินบ่ เป็นครั้งแรกในชีวิต เบิ่งได้ล่ะ อันอ้วนๆแบบนี้เลย เอาว่างไว้เนี่ย รสชาติ ขม ขมว่ามันยาพารา มันสิเบียร์บ่พวกเธอ ถ้าฉันตายฝากบอกแม่ฉันนะเด้อ ว่าฉันกินบักหอยเบียร์ แต่น่าจะบ่เบียร์ดอก คนกินหลายหลายแถวอีสาน สำหรับผู้เพิ่นมักกินขม ไอ้ก็กินได้อยู่ ถามว่าแซ่บบ่ ไอ้ว่าหอยหอมแซ่บกว่า นี่ กินใส่ขี้มันน้ำแห้งขมคักพี่น้องค่ะ อืม ขมอ่ำลำ ขมชนิดที่ว่า มะระขี้นกยังแพ้ <laughs> อืม อืม ตรงกลางมันสิมีอันนั้น เราสิเอาให้เบิ่ง พอยำถึกแล้ว ไข่ลูกกับมาไปเลย เมนูกินเล่นๆคำๆ เป็นคืออยากตำหุ่ง ควันหลงวันวาเลนไทน์ แห้ง อืม ไข่ ไข่มังเนี่ยกะแข็ง อืม แกเปียกออกก็ไม่ได้ กินแต่ไข่เหลือง นี่เบิ่งสิเอานี่มันออกให้เบิ่ง ว้ายเบิ่งได้ล่ะ เป็นพุ่มเป็นพวงอยู่บัดนี้ ไอ้ยำถือกอันนั้นมัน ตรงกลางมันมันสิมีอันนั้นนี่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 อันนี้ บ่ขม มันมันเนิบเนิบ นี่ ขี้นี่ขมเป็นตาหน่าย บ่กินกินแต่หัวมัน จักสิใส่มือจักสิใส่ซ้อน กินหลายสิวินมาเฮือบ่หอยเนี่ย กินไปจักหน่อยละ มันสี่หาหน่อยละ กินมะระดีกว่า มะระนี่ขมเป็นยา แต่บักหอยนะบ่รู้ ไข่ลูกไข่โตสุดนี่มันอ่อน มันเละๆแกะเปียกบ่ค่อยได้ อืม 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 แต่หม่องไข่ขาวแอบแซ่บ ลองเอาช้อนตักออกจากเปลือกเบิ่งก่อนโอ้ตักบ่ได้ อืม มันติดเปลือก แซ่บ อืม ตัวนี้มันหน่วยใหญ่คักแท้ พู้นน่ะ แฮ่งว่าย้านเบียร์แฮ่งกินหลาย <laughs> มันบ่เบียร์ดอก เขาเจ้าก็กินแตกทืดๆอยู่ อืม กับกระเทียมโทน มันแซ่บกับแซ่บน้ำตำบักหุ่งอ่ะ ตำบ่เผ็ดแห้งไปเลย แดงน้ำซีบักเขือเทศ ใส่บักเขือเทศละ เคลียร์ไปเคลียร์มาอยู่บ่เนี่ย <laughs> แครอทหวานหวาน อืม กระเทียมโดนอ่ะกระเทียมดองมาแซ่บแล้ว อืมลองมาอีกจักหน่อยก่อน กินกระเทียมดองตัดขม ตำบักหุ่งกินยามใดก็แซ่บ อืม เอาล่ะเนาะ อิ่มละ กราบขอบคุณขอบคุณหลายๆสำหรับทุกการติดตามและรับชมนะคะสำหรับคลิปนี้ไอซี่กินยั่วไปแล้วจ้า บ๊ายบาย